สวัสดีครับเพื่อนๆชาวนักสะสมทุกท่านนะครับ วันนี้คนมีตังมาประกาศรับซื้อ แบงค์ยี่สิบ แบบในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ คือเคยประกาศรับซื้อไปแล้วนะครับ ใบนั้นจะอยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ แต่ใบนี้เราจะรับซื้อ สี่หมื่น นะครับ ใบละ สี่หมื่น ซึ่งมันจะแตกต่างกับแบบเก่านะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะมี แบบ ค่อนข้างจะหายากหน่อยนะครับ แต่ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ด้านหน้านะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าดูตรงไหนครับ เพื่อนเห็นตัวเลขไหมครับ ตรงเลขเก้าอยู่ข้างหน้าครับเลขเก้าอยู่ข้างหน้า แล้วมันจะตองสี่นะครับเป็นเลขตองหรือ จะเป็นเลขตองอะไรก็ได้นะครับจะเป็นตองหนึ่ง ตองสองตองสามตองสี่ตองห้าตองหกตองเจ็ดตองแปดตองเก้านะครับ จะเป็นเลขตอง ตองแบบนี้ก็ได้นะครับตองหนึ่งสองสามสี่สี่ตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น สี่ตัวนี้ก็ได้หรือจะเป็นสี่ตัวแบบนี้ก็ได้นะครับ ใบละ สี่หมื่นบาทนะครับ จะเป็นตอง ตรงไหนก็ได้ครับสี่ตัวขึ้นไปนะครับ สี่ตัวห้าตัวก็ได้ครับ หรือถ้าตองทั้งหมดผมให้ ใบละแสนครับ ถ้าแบบ เลขตัวเดียวเลยนะครับ อย่างเช่นเก้า ยาวเนี่ยใบละแสนแต่ถ้า สี่ตัวแบบนี้นะครับใบละสี่หมื่นนะครับ หนึ่งสองสามสี่ข้างบนก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับข้างบน เหมือนกันครับสี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ตองสี่ หรือจะเป็นตองตองหนึ่งก็ได้ครับตองหนึ่ง หนึ่ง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  ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ผมจะให้ ไอ ดี ไลน์ ไว้นะครับ ท้ายคลิปครับ ไอ ดี ไลน์ อาจจะตอบช้าหน่อยนะครับเพราะว่าข้อความเยอะครับ อาจจะล่าช้าหน่อยนะครับ ใบละสี่หมื่นนะครับ ใบละสี่หมื่นแต่ถ้าแบบ ตัวเลขไม่ ไม่สวยไม่อะไรครับใบละ เจ็ดพัน นะครับแต่ว่าสภาพใหม่ครับ ใบละ เจ็ดพัน ใบจะต้องแบบ ผ่านการใช้งานน้อยมาก แบบนี้นะครับ แต่อันนี้มันสภาพมันก็ไม่สวยนะครับแต่ว่าเลขจะสวยนะครับ เลขจะสวย ใบละ สี่หมื่น นะครับ แต่ถ้าใบ ใบสวยแต่เลขไม่สวยใบละ เจ็ดพัน นะครับ ไอ ดี ไลน์ท้ายคลิปนะครับ สนใจติดต่อมาครับแอดไลน์มาครับ